ก็สวัสดีแม่แม่ FC นะครับ ทุกท่านผมก็อันนี้ก็มาเจอนะผมกับเสาร์ 5ผม ที่กลับมาถึงบ้านนะผมช่วง ตอนเย็นนะผมยามเย็นนะผมที่เราจะกลับบ้านนะผม ตัวมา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  พอดี มีน้องวัวนะผม เดินผ่านนะผม เนาะ เดี๋ยวพาลูกชายนะผม มาผูกไว้ในป่าเฮานี่ นี่นะผมก็ ปีนี้เราก็ผ่านไปด้วยดีนะครับผม แต่พอเจอน้องวัวก็อาจจะ เห็นไหมปะ อาจจะ ตาโตนิดนะผม ดูนะผมควานนะผม วันนี้ก็เจอนะผม <laughs> เจอสิ่งที่ไม่คาดถึงนะผม ก็ไม่เป็นไรนะผม ควานก็นะผม save ตัวเองวันนี้นะผมหลบนิดนะผม งั้นก็เต็มจมูกเต็มปากนะผม พอดีน้องก็กินต้นกระไผ่นะผมแล้วพอดี ควานก็ถ่ายคลิปนะผม แล้วก็ <laughs> ให้น้องเดินไปข้างหน้านะผม พอดีน้องปล่อยก็ ความไม่ได้สังเกตดูนะผม เจอนะผม ปลายนะผมต้นกระไผ่นะผม เต็มคิ้วนะผม นะลุง โอ้ย จำ ในตู้มาเยอะ นี่ พอดี เจอสมบูรณ์นะผม น้องก็อาจจะ ระเคิกระคักนะผม ระแวงนิดนะผมเพราะว่าน้องก็ ปวดน้องก็ สิ่งอื่นไม่กลัวกลัวแต่วัว นะผม ก็เป็นประมาณนี้นะผม กับน้องเองนะผมฟังก็รู้นิสัยน้องว่าน้องกลัวอะไรไม่กลัวอะไรนะผม แต่พอน้องโตขึ้นก็อาจจะนะผม เหมือนแบบ น้องแบบ สู้นะผมสู้แบบยังไงผม ก็เหมือนเด็ก เหมือนคนเรานะผมไม่เป็นเด็กก็ จะกลัวนู่นกลัวนี่นะผมพอโตขึ้นเราก็ไม่กลัวนะผม นี่นะผมก็ ให้น้องได้เรียนประสบการณ์นะผม กับ ที่ควานพาไปนะผม แต่งานช้างปีนี้ก็ ไปด้วยดีนะผม ควานเองนะผม กับน้องเองนะผม ดูนะ ไม่ใช่ว่าตัวเล็กนะผม บางคนเขาว่าน้อง11ปีหรือเปล่า12ปีหรือเปล่า น้องอายุแค่7ปีนะผม ปีหน้าก็วันเดือนเมษาวันที่5ผมถอย ถอยถู ปีหน้าก็เดือนเมษาก็น้องก็ จะครบอายุ8ปีนะผม ปีหน้าเดือนเมษานะผมวันที่5นะผม โอ้ ถอยจางมาเยอะ นี่ นี่ผมปีหน้าผม ก็ครบอายุ8 ปีนะผม เดือนเมษาผม อันนี้เดือนพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเมษา มันอีก5 ปีนะผม นี่นี่ นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย ก็ครบ อายุ8 ปีนะผม ฮะฮะ ฮะ ฮะ เห็นไหม ฮะ นี่ผมก็ กินไปเรื่อยผม เปลี่ยนมา ก็นำมามา มา โหนี่ ยี่ นี่ผมก็ ให้กินนะผม พอดีมาถึงเมื่อวันนะผม โอ้ ฮี ฮี ก็คลิปนี้ผม ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยผม รอช่องพลายเสาร์ 5นะผม ฝาก แม่ๆทุกท่านนะผม เข้ามาติดตามด้วยผมคลิปนี้ไม่ดีประการใดก็ขอโทษขออภัยนะผม ให้กับเราด้วยผม ช่องเล็กนะผม สวัสดีนะครับ